คุณผู้ชมคะกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการสร้างเสริมสุขภาพของนักเรียนให้มีโภชนาการที่ดี มีความสุขรอบรู้โภชนาการและอาหารปลอดภัยกินอิ่มทุกมื้อ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านกอสะเลียมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเราจะมาดูการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันของที่นี่กันค่ะ
โรงเรียนบ้านกอสะเลียมนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็กปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด เก้าสิบสอง คนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนภาคีเครือข่ายเพื่ออาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียนครับนำมาขับเคลื่อนเป็นทุนหมุนเวียนนะครับแล้วก็ส่งเสริมการเกษตรในโรงเรียนครับผมโรงเรียนบ้านกอสะเลียมมีกิจกรรมเด่นในโรงเรียนก็คือกิจกรรมมินิฟาร์มซึ่งเด็กๆนอกจากจะเรียนรู้วิชาการในห้องเรียนแล้วเขาก็ยังจะได้เพิ่มพูนทักษะชีวิตผ่านกิจกรรมมินิฟาร์มนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรของโรงเรียนบ้านกอสะเลียมเด็กๆทุกชั้นนะครับตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก จะได้เรียนรู้การทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นทักษะชีวิตให้กับเขาในอนาคตโดยผลผลิตที่ได้จากโครงการมินิฟาร์มนะครับจะถูกนำเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านกอสะเลียมครับผลผลิตที่เหลือส่วนหนึ่งก็จะนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มในโครงการตลาดนัดวันศุกร์ Friday Farm Market ของโรงเรียนบ้านกอสะเลียมครับ
เทศบาลตำบลบวกค้างได้มีส่วนร่วมในการอุดหนุนงบประมาณอาหารกลางวันอุดหนุนเกี่ยวกับนมนะฮะให้กับเด็กๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีการผลักดันให้โรงเรียนกับชาวบ้านทำโครงการร่วมกันนะฮะ โดยชาวบ้านเนี่ยก็จะใช้การปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์และนำมาแลกเปลี่ยนกับนักเรียนนะคะโดยโรงเรียนเนี่ยจะจัดให้มีถนนคนเดินหรือตลาดนัดเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากัน โดยโรงเรียนเนี่ยก็ได้ทำโครงการมินิฟาร์มนะฮะ ก็จะมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่นะฮะซึ่งจะนำไอ้วัตถุดิบตรงนี้มาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านที่ในตลาดที่จัดขึ้นนะครับ เราก็จะได้วัตถุดิบที่หลากหลาย จะนำมาประกอบอาหารให้กับเด็กๆ ซึ่งเด็กๆก็จะได้รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษ แล้วก็ครบสารอาหารทั้งห้าหมู่นะครับ และนอกจากนี้ขบวนการนี้เด็กนักเรียนก็จะได้มีการเรียนรู้เรื่องการทำการเกษตร เรียนรู้เรื่องการแปรรูป แล้วก็การทำการตลาด เพื่อที่จะใช้ทักษะตรงนี้ในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปนะครับ
สำหรับโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านกอเสลียมนะคะ จากงบประมาณที่เราได้รับจัดสรรจากรัฐบาล ถ้าพูดตามความจริงแล้วมันจะไม่เพียงพอค่ะ เพียงแต่ว่าทางโรงเรียนทางคณะครูเนี่ยทำด้วยใจค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยกินอิ่ม นักเรียนก็จะมีความสุข และก็จะเรียนอย่างมีความสุขด้วยค่ะ เราก็เลยพยายามหางบประมาณจากรอบนอกจากบุคคลในโรงเรียน จากบุคคลในครอบครัวของคณะครูจากชุมชนมาช่วย support งบประมาณในการจัดอาหารกลางวันค่ะ อาหารกลางวันโรงเรียนเนี่ยเราจะเซตเมนูไว้ประมาณ ยี่สิบ เมนูต่อหนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งมันจะวนกันไปเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ ยี่สิบ เมนู จากเมนูที่หนึ่งไปจนถึงเมนูที่ ยี่สิบ มันจะวนไปอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน โดยเอาเด็กนักเรียนเป็นที่ตั้ง เพื่อความสุขของเด็กๆ ซึ่งก็เป็นลูกของเราอีกคนหนึ่งค่ะ
คุณแม่ก็มีลูกสาวเนาะเรียนที่นี่จบไปแล้ว ตอนนี้มีหลานอยู่กำลังอยู่ปปห้าค่ะ ก็โอเคค่ะที่นี่ดีทุกอย่างค่ะ อาหารเขาก็อร่อยค่ะ เด็กๆชอบค่ะ ลูกๆหลานๆไปก็ไม่บ่นค่ะ อิ่มทุกคนค่ะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงดี เรียนดีจ้ะคุณครูที่นี่ก็โอเคผอก็ดีมากค่ะ เป็นโครงการที่ดีสุดๆเลยค่ะ
ชื่อมนตรีครับ
ชื่อมนตรีเป็นไงบ้างอาหารกลางวันที่นี่
อร่อยมากเลยครับ
อ่า หนูชอบกินอะไรครับ
ข้าวมันไก่กับ ขนมจีนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำครับ
เหรอ แล้วครูเขาให้กินข้าวนี่เขาให้ตักข้าวให้กินเยอะไหม
เราตักเองได้เลยครับ ตักน้อยก็ได้ตักเยอะก็ได้ครับ
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่ต์เลยเหรอที่นี่ อืม ใครอยากกินเท่าไหร่ก็กินเต็มที่
ใช่ครับ
อืม มีผลไม้ด้วยไหมอะ
มี
ผลไม้อะไรที่
มีแก้วมังกร
อ๋อ
มะละกอ
อืม
ฝรั่ง
อืม เยี่ยมเลย มีหน้าตัวเราอะอ้วนปึ๊กเลยเนี่ย ฮะ
กินเยอะกินเยอะไปหน่อยครับ
กินเยอะไปหน่อยอ๋อ ค่ะ และนี่ก็คือโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านกอสะเลียม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ที่ดำเนินการตามหลักโภชนาการ เด็กกินอิ่มทุกวันไม่เกิดภาวะทุพโภชนาการ สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ